คุณผู้ชมขาล่าสุดอุ๋งอิ๋งเตรียมขึ้นเป็นพรีเซนเตอร์บริษัทมหาชนหมื่นล้าน และล่าสุดค่ะ บริษัทอย่าง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ โอสถสภา และปุ้มปุ้ยนะคะหม่ำแซบได้เข้าสนับสนุนหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องบอกค่ะว่าล่าสุดนะดิฉันได้เห็นโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นโพสต์จากคนในวงนะคะเองนะคะที่โพสต์ไว้ว่าเอ่อปุ้มปุ้ยหม่ำแซบนะคะได้เข้ามาสนับสนุน แล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะก็เป็น เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะที่เข้ามาสนับสนุนกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลหน้าที่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องบอกค่ะว่าทำไมดิฉันดีใจเป็นพิเศษ เพราะว่าหนึ่งเลยคือคุณผู้ชมต้องบอกค่ะว่าบริษัทมหาชนทั้งสองบริษัทนะ ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นอะไรบางอย่างพูดว่าก็ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไง ก็ปุ้มปุ้ยไง แต่อย่างหนึ่งที่ดิฉันน่ะในมุมของคนที่ทำรายการธุรกิจเนาะ อย่างหนูทำรายการธุรกิจอายุน้อยร้อยล้าน หนูจะพอรู้ว่าบริษัทมหาชนอะไรบ้างที่เป็นที่น่าจับตามองณชั่วโมงนี้ ซึ่งต้องยอมรับค่ะว่าอย่าง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยเป็นบริษัทใหญ่มากนะคะ ก็คือเป็นบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน ซึ่งส่งภาษีอยู่ที่ สองหมื่นสองร้อยหกสิบเก้า ล้านนะคะ เป็นการส่งภาษีปี หกหก ล่าสุดนะคะ สองหมื่น ล้าน และอย่างอีกบริษัทหนึ่งค่ะ นั่นก็คือบริษัทปุ้มปุ้ยอยู่ภายใต้การดูแลของบริษัทผลิตภัณฑ์อาหารกว้างไพศาลจำกัดมหาชน ส่งภาษีอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก ล้านบาท ต้องบอกว่า สองตัวเลขนี้เป็นสองตัวเลขที่เราต้องภูมิใจค่ะ ว่าศิลปินของเราค่ะ อย่างอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ทำให้พ่อโจสำเร็จอย่างที่เธอได้ตั้งใจไว้แล้ว อุ๋งอิ๋งคือแมกเนตสำคัญค่ะ คือแม่เหล็กในการดึงให้มูลค่าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสูงยิ่งขึ้น แน่นอนค่ะ เมื่อก่อนเราอาจจะเห็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ที่เข้ามาก่อนหน้านี้และไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่ ที่เราเห็นเนาะข้างๆป้ายข้างๆเวทีหมอลำอะ นั่นแหละ แต่ว่าบริษัทเหล่านั้นค่ะ เป็นบริษัท เอส เอ็ม อี บ้าง แล้วก็เป็นบริษัทที่เป็นบริษัทขนาดกลางถึงขนาดใหญ่บ้างที่ผสมผสานกันไปเนาะ แล้วก็อาจจะมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เป็นผลิตภัณฑ์ครัวในครัวเรือนต่างๆที่ก็ต้องบอกว่ามีแบรนด์ใหญ่ๆบ้าง แต่การเริ่มต้นครั้งนี้ค่ะ นิมิตใหม่ครั้งใหม่ เริ่มต้นด้วยบริษัทมหาชนระดับ สองหมื่น ล้าน โอสถสภาค่ะคุณผู้ชมค่ะ โอสถสภามีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายที่อยู่ในเครือของโอสถสภา และวันนี้ค่ะ เขาได้พร้อมสนับสนุนหมอลำไทยเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งหมอลำไทยเนี่ยเป็นในนามของสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะ ต้องเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยเห็นเขาไปสนับสนุนหมอลำไอดอลเนาะ เราก็ไม่รู้ว่า connection จะมายังไงกัน แต่วันนี้ค่ะเขาตัดสินใจสนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว เพราะเขาเห็นมูลค่าของของตลาด แล้วก็เห็นมูลค่าของผู้คนที่อยู่ภายใต้สาวน้อยเพชรบ้านแพง กลุ่มแฟนดอมของเรานี่แหละที่เป็นกลุ่มแฟนดอมบ้านๆ ดู YouTube ดู Facebook แล้วก็เกิดเป็นมูลค่ามากยิ่งขึ้น และเราคือ Real User ของเขาจริงๆ การที่เรามีศิลปินหนึ่งคนเพื่อที่จะเป็นตัวกลางในการทำให้ผลิตภัณฑ์และและและลูกค้าสามารถที่จะส่งต่อกันได้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะ แน่นอนอยู่แล้วล่ะว่าเราต้องกิน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ทุกวัน แต่ถ้าวันหนึ่งเราจะเปลี่ยนไปกินกระทิงแดงกระทิงแดงอะเราก็อย่างไรอย่างไรอยู่ เพราะเราคือแฟนคลับอุ๋งอิ๋งไง ถูกไหม ถ้าวันนี้เราจะเดินเข้าเซเว่นเพื่อจะทำยำปลากระป๋อง เราก็ต้องกินยำปลากระป๋องปุ้มปุ้ยไง เพราะอะไร เพราะลูกสาวเราเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ และเขาก็สนับสนุนเวทีและศิลปินที่เรารัก สิ่งนี้ค่ะมันคือจิตวิทยาภายใต้การที่เราทำให้เราอะรู้สึกว่าเรา royalty กับแบรนด์ ซึ่งเราไม่รู้สึกอะไรในแง่ของสิ่งที่ไม่ดี เพราะเราก็กินก็ใช้เหมือนเดิมเว้ย แต่สิ่งที่น่าภาคภูมิใจและทำให้เราอะรู้สึกว่าการที่เป็นหมอลำที่เป็น เอ่อ pop culture ไทยอะที่มันเป็นความดั้งเดิมมากๆอะแต่ว่าถูกสนับสนุนโดยบริษัทมหาชนยักษ์ใหญ่ ต้องบอกว่าเราได้ลองไปดูนะคะว่าอย่างปุ้มปุ้ยเนี่ย คนที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ค่อนข้างจะมีไม่เยอะเลยคุณผู้ชมขาเอ่อ คนที่ได้เป็นเนี่ยจะมีพี่หม่ำค่ะ มีพี่ไบร์ทค่ะ พี่ไบร์ทที่อ่านข่าวช่องสามค่ะ แล้วก็จะมีเป็น มีไม่เยอะเลย มีแค่ สองสาม คนเองนะคะ ที่ปุ้มปุ้ยเลือกในการมาเป็นพรีเซนเตอร์ ซึ่งทุกคนเนี่ยมีหน้าหนัง เข้าใจคำว่าหนัง หน้าหนังปะ หน้าหนังมากเพียงพอในการที่จะทำให้สินค้าของเขาสามารถที่จะส่งต่อให้กับผู้คนได้มากยิ่งขึ้น เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มีใครบ้างค่ะ มีพี่หนุ่มกรรชัยค่ะ มีพี่แจ๊สชวนชื่นค่ะ มีพี่ตูนบอดี้สแลมค่ะ แล้วก็มีนักฟุตบอลไทยที่เป็นในช่วงที่เป็นทัวร์นาเมนต์สำคัญสำคัญที่นักฟุตบอลดังๆในตอนนั้น เท่านั้นในการที่ในอันที่จะได้เป็นพรีเซนเตอร์ ในรายชื่อที่ดิฉันพูดมาเนี่ย เป็นบุคคลที่มีหน้าหนังระดับประเทศทั้งนั้น เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือความภาคภูมิใจค่ะ ที่ในอนาคตเราต้องภูมิใจแล้วแหละว่าเวทีหมอลำบ้านๆคนอย่างเราเนี่ยแหละ ที่เราเหมือนล่าสุดเหมือนบุญบั้งไฟนะคะ ก็คือกลิ้งกันไปกลิ้งกันมา อยู่กับดินอยู่กับทรายอยู่กับโคลนนั่นน่ะ ตอนนี้มีบริษัทมหาชนจำกัดมูลค่า สองหมื่น ล้านและ หนึ่งพันสองร้อย ล้านเข้ามาสนับสนุนความเป็น pop culture และความเป็นศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านของคนไทยแล้ว ที่ที่ฉันพยายามพูดให้ทุกคนได้ได้เข้าใจแล้วก็ได้ฟังหนึ่งละดีใจแน่นอน อย่างที่สองละคือเพื่อให้น้องเป็นพรีเซนเตอร์ในระยะยาว และนอกเหนือจากการที่ที่ผลิตภัณฑ์หรือว่าลูกค้าได้เห็นแล้วว่าการมาสนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงและอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงเป็นมูลค่าที่ใหญ่แล้วอะแล้วก็คุ้มคุ้มค่าแล้วอะเราต้องทำให้เห็นถึงแบรนด์อื่นๆที่เป็นบริษัทมหาชนจำกัดที่มูลค่าใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพราะมันจะย้อนกลับไปในสิ่งที่หนูพูดเมื่อวานค่ะ ว่าอะไร ว่ามูลค่าของทรัพย์สินในตัวศิลปินอะในตัวศิลปินอะบวกกันกับมูลค่าสื่ออะจะมีมูลค่าใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆ เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะมันคือ income ของรายได้ที่เข้าบริษัทและเข้าตัวศิลปิน เมื่อเป็นสิ่งนั้นแล้วอะบริษัทก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ตัวศิลปินก็จะใหญ่ขึ้น อุ๋งอิ๋งก็จะดังขึ้น ดังขึ้น ดังขึ้น มีนั่งหน้าหนังมากเพียงพอที่จะไปในระดับ global มากยิ่งขึ้น ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เราเคยคุยกันไปแล้วเนาะว่า เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กับโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ในนามโอสถสภา แล้วก็ปุ้มปุ้ยในนามของบริษัทผลิตภัณฑ์อาหารกว้างไพศาลจำกัดมหาชนเนี่ยใหญ่ขนาดไหน เพราะสินค้าเหล่านี้ไม่ได้ขายแค่ในประเทศไทย ถูกทำซ้ำแล้วก็ส่งขายในระดับโลกมากยิ่งขึ้น ท้ายที่สุดนี้ค่ะ สำคัญที่สุดเลยคือ นอกเหนือจากกินใช้ แล้วก็สนับสนุนผลิตภัณฑ์ของของแฟนของของอุ๋งอิ๋งรัตนาพรแล้ว ที่เป็นพรีเซนเตอร์ในอนาคตที่กำลังจะถึงอันใกล้นี้แล้ว ก็ เพิ่มมูลค่าสื่อด้วยการดูซ้ำๆ ดูย้ำๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องของ Official ของของของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอง หรือว่าช่องที่เป็นตัวอุ๋งอิ๋งเอง หรือว่าช่องที่เป็นสำนักข่าวที่ทำข่าวเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋ง เพื่อเพิ่มมูลค่าสื่อเพื่อไปบวกกับมูลค่าทรัพย์สินของน้อง และจะทำให้น้องได้เป็นศิลปินระดับโลกในอนาคตได้ค่ะ บ๊ายบาย